วันที่ 5 มกราคม 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววิสมลวุฒลา นิติกรปฏิบัติการ ตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ประเภทกิจการก่อสร้าง เพื่อป้องกันปัญหาการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จำนวน 2 แห่ง จากการตรวจดังกล่าว ไม่พบการกระทำความผิดที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด แต่พบว่าสถานประกอบกิจการทั้งสองแห่ง ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ต่อมา มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมให้การต้อนรับท่านเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยและคณะ และร่วมลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในอิสราเอลในจังหวัดสกลนคร อำเภอวานรนิวาส อำเภอสว่างแดนดิน และอำเภอเจริญศิลป์
วันที่ 10 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมเพื่อพิจารณาคุณสมบัติ ผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาแรงงานไทย จากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล และเข้าร่วมการประชุมมอบนโยบายแก่ข้าราชการกระทรวงแรงงาน จากนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting Application ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง กรณีการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน ของสถานประกอบการจำนวน 2 แห่ง เพื่อรวบรวมข้อเท็จจริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป วันที่ 11 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โครงการสัมมนาเรื่อง สิทธิประโยชน์จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงาน ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน พ.ศ. 2545 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จัดโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนคร โดยนายวีระฤทธิ์วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องสกลทวาปี โรงแรมดุสิต อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ต่อมาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาววิสมลวุฒรา นิติกรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกลุ่มเย็บผ้ากันเปื้อนและเย็บเสื้อยืด ในเขตอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อดำเนินกิจกรรมเตรียมความพร้อม เพื่อการสรรหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การเลือกกรรมการผู้แทนผู้จ้างงาน และกรรมการผู้แทนผู้รับงานไปทำที่บ้าน ในคณะกรรมการคุ้มครองการรับงานไปทำที่บ้าน รวมทั้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมคัดเลือกบุคคล และเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2567 วันที่ 15 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการสร้างความภาคภูมิใจในวันพระราชทานธงชาติไทย โดยมีข้าราชการ พนักงานราชการเข้าร่วมกิจกรรม ณ บริเวณหน้าสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมด้วยนางสาววิสมลวุฒรา นิติกรปฏิบัติการ เข้าส่งเสริมโครงการโรงงานสีขาว ให้กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด และชี้แจงโครงการเงินกู้สร้างสุข ปลดทุกข์หนี้นอกระบบ ตามนโยบายของขวัญปีใหม่ 2567 ให้กับเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรเมืองสกลนครจำกัด วันที่ 17 มกราคม 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ร่วมบริจาคสิ่งของในวันรวมน้ำใจสู่กาชาด ประจำปี พ.ศ. 2567 เพื่อเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครจะนำสิ่งของบริจาคของหน่วยงานนั้น ออกร้านมัจฉากาชาด ในระหว่างวันที่ 2 ถึง 11 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดสกลนคร โดยนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร เป็นประธานการรับมอบ
วันที่ 22 มกราคม 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจแรงงานตามคำร้อง กรณีสถานประกอบกิจการจ่ายค่าจ้างไม่ตรงตามงวดการจ่าย จากการสอบถามผู้แทนนายจ้าง ไม่มีรายละเอียดสภาพการจ้างและสภาพการทำงาน ทั้งนี้ได้มีหนังสือเชิญนายจ้างมาพบเพื่อชี้แจงต่อไป วันที่ 23 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประชุมคณะทำงานพิจารณาประเมินคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2567 ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 1 2567 เพื่อชี้แจงหลักเกณฑ์การประเมิน ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ต่อมาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าประชุมเพื่อพิจารณาคุณสมบัติ ผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินเยียวยาแรงงานไทย จากสถานการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล กระทรวงแรงงานและจังหวัด ตามคุณสมบัติและความถูกต้องครบถ้วน ของเอกสารของผู้มีสิทธิ์ หรือทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร วันที่ 24 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมการประกาศเจตจำนงของกรม และแสดงตราสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชา อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน วันที่ 25 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 1/2567 โดยนายวีระ ฤกษ์วานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร จากนั้นมอบนางนันทิตาปริปุรณะ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้ารับคำร้องลูกจ้าง กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง ในพื้นที่อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร จำนวน 10 ราย เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก ลดภาระการเดินทาง และประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับลูกจ้าง ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ต่อมามอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววิศมลวุฒลา นิติกรปฏิบัติการ ตรวจสถานประกอบกิจการกลุ่มเสี่ยง ประเภทกิจการก่อสร้าง เพื่อป้องกันปัญหาการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร จำนวน 1 แห่ง จากการตรวจดังกล่าวไม่พบการกระทำความผิดที่เข้าข่ายการค้ามนุษย์ด้านแรงงานแต่อย่างใด แต่พบว่าสถานประกอบกิจการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน เรื่องค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนิน เวลาต่อมามอบนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาววิศมลวุฒลา นิติกรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้าน กลุ่มเย็บผ้า บ้านหนองมน อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ผู้จ้างงานและผู้รับงานไปทำที่บ้าน พ.ศ. 2553 และส่งเสริมการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์กิจกรรมคัดเลือกบุคคล และเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2567
วันที่ 30 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนมกราคม 2567 โดยนายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธาน ณ ห้องพระธาตุเชิงชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสกลนคร วันที่ 30-31 มกราคม 2567 สิบเอกยุทธศักดิ์ ศรีวรกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ประธานคณะทำงานพิจารณาประเมินคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2567 ประจำจังหวัดสกลนคร และคณะทำงาน ร่วมพิจารณาประเมินคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พ.ศ. 2567 วันที่ 31 มกราคม 2567 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบนายชำนาญ เกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ กฎหมายคุ้มครองแรงงาน โครงการปัจฉิมนิเทศนักเรียนนักศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมห้วยทราย 3 วิทยาลัยเทคนิคสกลนคร